สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับน้ำมันเครื่อง Duckhams ซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องน้องใหม่ที่กำลังมาแรงเลยนะครับซึ่ง หลายๆคนนะครับก็ อยากจะเห็นรีวิวของน้ำมันเครื่องเจ้ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้ว่ามันเป็นยังไง ดีขนาดไหน ซึ่ง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะลองน้ำมันเครื่องแบรนด์นี้มาเหมือนกันครับซึ่งแต่ก่อนผมจะลองใช้น้ำมันเครื่องพวก MMC ที่เป็นแบรนด์ไทยครับแล้วก็เป็นพวกโมตุนอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมก็เห็นตาม Facebook ตามอะไรต่างๆว่า ไอ้ Duckhams นี่ เฮ้ย เขาว่ามันดีนะ มันแจ๋วนะผมก็เลย น่าจะลองมาใช้บ้างดู ผมก็เลย ลองซื้อเจ้าตัว Duckhams QT Racing ซึ่งตัวนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องที่เป็นสังเคราะห์แท้ 100% เป็น fully synthetic นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ครับมันเป็นน้ำมันเครื่องที่อยู่ใน tier กลางๆของเขาซึ่งยังไม่ใช่ตัวท็อปนะ ตัวท็อปเขารู้สึกว่าจะเป็น Duckhams Racing เลยจะไม่มีคำว่า QT นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นอีกขั้นขึ้นไปก็จะเป็น tier ที่มันท็อปขึ้นไป ซึ่งเป็นตัวท็อปของเขานั่นแหละครับ ตัวนั้นมันจะเป็นสังเคราะห์แท้ 100% เหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีตัวโพลีเอสเทอร์ผสมลงไปด้วยส่วนตัวนี้จะเป็นแค่สังเคราะห์แท้ 100% เท่านั้นจะไม่ได้มีเอสเทอร์ แต่เมื่อผมดูจากสเปคหรืออะไรนะครับ เช่นพวกใน Data Sheet ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็คือตัวขวดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู มาตรฐาน API SN JASO MA2 นะครับ1 ลิตร รถ4จังหวะ 10W40 อันนี้ผมชอบนะเนี่ยที่แบบน้ำมันเครื่องที่แบบมีอันนี้ให้อ่ะ หลายๆคนที่กังวลว่า จะซื้อไปแล้วรถของคุณใช้แค่ 0.8 อย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาก็จะมี มาตรวัดบอกให้เลยว่า เหลือเท่าไหร่ อย่างผมใส่รถเล็กใช่ไหมผมก็ใช้แค่ 0.8 อย่างเงี้ยครับผมก็เทลงไปแล้วก็ดูได้เลยไม่ต้องไปตวงอะไรอันนี้ดีนะผมชมเลยว่าที่คนที่เขา ทำอย่างนี้มาเนี่ยผมชอบ บางเจ้ายังไม่มีแต่ผมชอบ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยครับ อันนี้คือข้างหลังนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะ โอเคนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับประสิทธิภาพผมบอกได้ว่า โอเคนะจากที่ผมไปใช้ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะผมใช้กับ รถ Honda Wave 110i นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะผมใช้รถอะไรที่เอามาเทสกับตัวนี้นะ ผมใช้เป็น Wave 110i นะครับเป็นรถเดิมนะไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้ modify อะไรก็ ธรรมดาธรรมดาเดิมๆเลยครับ ทีนี้ ผมก่อนหน้านั้นผมใช้ตัวของ Filio มา ซึ่ง Filio ก็เป็นสังเคราะห์แท้เหมือนกัน ราคาก็จะเบากว่าตัวนี้หน่อยนะครับ แต่คือจากที่ผมใช้ตัวนั้นมา ผมมีความรู้สึกว่าตัวนั้นอะ ถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงคือ มันก็ลื่นครับ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้ลื่นมากเท่าไหร่ ยิ่ง ใช้ในย่านความเร็วสูงๆ รอบสูงๆ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีอาการคลัตช์ลื่น อย่างเช่นผมลองแบบ อัดเกียร์3เข้าไป รอบสูงๆเลย แล้วผม change เป็นเกียร์4อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะรู้สึกว่าจับอาการได้เลยว่าตัว Filio นี่ถ้ารอบสูงผมรู้สึกว่าคลัตช์มันแอบลื่น มันจะเหมือนรู้สึกว่าฟรีทิ้ง ซึ่งผมได้ลองตัวนี้ ผมถือว่า ลื่นนะ ลื่นก็ลื่นเลยอะ่ะ ก็แบบ โอเคอะใช้ได้เลยรถเดิมอะครับ แล้วก็อาการคลัตช์ลื่น เท่าที่ผมลองมาก็ไม่มีนะครับ ไม่มีอาการคลัตช์ลื่นเหมือนตัว Filio นะ ซึ่งจากที่ผมดูตัว Data Sheet ของเขา ซึ่งค่า Viscosity Index อะครับ ของเขานี่ได้ถึง 164 เลยนะ ซึ่งถือว่าผมว่าเยอะนะ เพราะว่าตัว MMC Scooter Tech ที่ผมใส่ Honda PCX เนี่ย มัน 176 หรืออะไรนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ แต่ตัวนั้นก็คือมันก็จะเป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งก็คือมันจะเป็นแบบ top tier ของ MMC ซึ่งเอาไว้ชนกับพวก 7001 อะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเยอะนะ 170 กว่า แต่ตัวเนี้ยครับ คือราคามันแค่100กว่าบาท100ปลายๆซึ่งราคาปกติที่ขายกันตามพวก แพลตฟอร์มออนไลน์ก็อยู่ประมาณ100กว่าบาท ซึ่งผมได้มารวมโค้ดส่วนลดก็ 100 ต้นๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าค่า Viscosity Index ของเขาเนี่ยหรือค่า VI อ่ะ เขาได้มาถึง 164 ผมมองว่าได้เยอะ เมื่อเทียบกับราคานะครับ ส่วนค่า Flash Point ของเขาเนี่ย ค่า Flash Point ของเขาจะได้อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมดูสักครู่นะ ของเขาจะได้อยู่ประมาณ 248 ก็คือค่าการว่าไฟ Flash Point ก็ถือว่าเยอะครับ เยอะเลยคือ ไอ้พวกน้ำมันเครื่องดีๆ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 250 260 คือ Flash Point พวกนี้ถือว่าเยอะมาก เมื่อเทียบกับพวก 7001 หรือ MMC น้ำแดงนะครับ ที่ตัวบนๆเนี่ยก็ถือว่าเยอะ คือผมมองว่าโดยรวมของเขาสเปคนะครับ จากที่ดู Data Sheet จากการใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ในน้ำมันเครื่องราคาไม่เกิน 200 บาท คุณได้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ที่มีประสิทธิภาพสูง ผมย้ำว่ามีประสิทธิภาพสูง คือไม่ใช่แค่สังเคราะห์ร้อย ที่แบบ สังเคราะห์ร้อยอะแต่ว่าถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง ก็ใช้จริงก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นสังเคราะห์ร้อยที่ประสิทธิภาพก็ดี เพราะว่า base oil เขาก็คุณภาพสูง ซึ่งมันแตกต่างจากตัว Furio ที่ผมใช้แน่นอนเลยนี่คือชัดเจนเลยว่าดีกว่าจริงๆ แล้วราคาเนี่ยถูกมาก ผมแนะนำเลยว่าถ้าเป็นรถเดิมนะ ไม่ต้องพูดถึง Modify คือ Modify ผมแนะนำว่าไปเล่นบนๆดีกว่า เช่นพวก 7001 MMC หรืออะไรที่เป็นน้ำแดง หรือไม่ก็ตัวแบบ บนๆไปเลยพวก VR1 Wolverine หรือ Idemitsu IR G7 หรืออะไรเงี้ยครับ คือผมแนะนำว่าไปเล่นอย่างนั้นดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยครับที่ไม่ได้ modify ผมว่าตัวนี้ QT Racing ก็คือเอาอยู่อยู่แล้วครับ คือดีเลย คือจบเลยตัวเนี้ยคุ้มมากครับ